ตลาดแห่งความมืด จัดเต็มไอเทมสุดฮิต ลดราคาสูงสุดถึง
90%
90%
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับ Filter Gaming นะครับ วันนี้ฟิลเตอร์จะมารีวิวเกม Free Fire นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนตั้งครับ ไปชมคลิปนี้กันเลย
ครับวันนี้อยู่กับกิจกรรม ตลาดแห่งความมืดนะครับ
มืด
ลดสูงสุดถึง 90%
สูง 90% ใครที่ดวงดีก็ได้เลยก็ได้
ก็มีที่น่าสนใจก็คือมีตัวชุดตัวละคร
เซนต้านี้นะครับ
นี่ ซานต้า
แต่ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมต้องอยากได้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนะมันทุกคนนะน่าจะมีกันหมดแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนนะมันมีให้ทำกิจกรรมอยู่นะ
แล้วก็ นี่ได้กองสุ่ม
กล่องสุ่ม
ซองควงเลปเปอร์นะครับ ที่น่าสนใจ
ใช่ผมยังไม่ได้นะทุกคน
อ้าว เข้าไปดูกันเลย
ถ้าเข้ามาทุกคนมันก็เป็นได้นะครับ ใครที่ยังไม่เป็นแล้วมาดูคลิปนี้รอชมได้เลยครับ
นี่เดี๋ยวอธิบายให้ ก็คือมันมีสามแถวนะ
สัก
แถวล่างลด 20% แถวกลางลด 25%
เปอร์เซ็นต์แถว ตั้ง 5% แถวบน 30%
ก็เลือกอันไหนก็ได้ครับ เลือกได้3เลือกได้สูงสุดครั้งละ3อย่าง สมมติว่าเลือกนี่
เซนด้า
ก็ลด 30% แล้วถ้าเกิดเลือกเพิ่ม สมมติว่าเอาซองควงก็เป็น 50% แล้วก็เลือกอีกอันนึง
ตัวปืนก็
ก็เป็น 70% นี่ก็ซื้อได้ในราคา
70%
592 เพชร
593เบนไม่ใช่หรอป้า
593 เพชร 593 เพชร 3 อย่างก็ถือว่าคุ้มนะ เราถือว่าได้ชุดนะ ได้ชุดเอาชุดซานต้ามาไว้เล่น ซื้อเลยครับ เตอร์ซื้อเลย
ซื้อ
ครับ
ถ้าตอนเราซื้อไปแล้วนะครับ มันก็จะให้มาเลือกใหม่
ก็คือเลือกได้อีก ถ้าเกิดใครอยากได้ชุดไหนอีกสมมติเราลองกดดูนี่ เอาตัวนี้ ตัวนี้มันก็ลด 40% นะครับ ถ้าเกิดเอาชุดผู้หญิงอีก นี่
ก็เป็น 70% จากน้อยๆจะเป็นมากๆนะครับทุกคน
โอเค เราไม่เอาแล้ว เราไปดูชุด ชุดอยู่ไหน มันส่งมาที่ช่องแต่งตัวเลยไหมนี่ มันแยกได้ด้วยนะ
นี่
นี่รีวิวชุดหน่อย ก็นี่ครับเป็นชุดซานต้า
ก็แต่แย่นะครับทุกคน แต่ผมว่าหมวกมันเท่ดีนะ ชุดมันก็มีเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับนี่
นี่ชุดซานต้า
แล้วก็นี่ เฮ้ยชอบแบบชอบ
นี่มีหนวดด้วย นี่มีหมวก ก็มีหนวด นี่หมวกลงซานต้า เอาไปแต่งได้นะ แล้วก็มีเสื้อ
เสื้อ
กางเกง
กางเกง รองเท้าก็ถือว่าเท่นะเป็นสีแดง
นี่
เปิดเลย
เปิดเลย
โอเค
นี่ได้5ชิ้นนะครับก็สวยงามอยู่นะชุดนี้
ตามไม่ใส่อันนี้ไม่ใส่อันนี้แล้วผมชอบแบบนี้นะทุกคนนี่ใส่มาเลย ก็จะเย่ได้นะทุกคนนี่ เฮ้ยที่นะเนี่ย ไม่ธรรมดา <laughs>
โอเค แล้วก็ ลองไปสุ่มกล่องสุ่มปืนนะครับที่อยากได้คืออันนี้
ซองควง
ซองม่วงแรปเปอร์อัตราการยิง2ที่เตอร์ใช้อยู่เหลือกี่วัน
ชึบ นี่นะครับอันนี้
เหลือ 15วัน5กล่องจะได้ถาวรไหมนะ
โอ้โหแค่5กล่อง ขอให้ได้เดิน
ขอให้ได้ขอให้ได้เพราะว่าซองใหม่มาไป
5กล่องใช่ไหม
เปิดทีละกล่อง
ทีละกล่อง
เปิดทีละกล่องลุ้นหน่อย
เอ้ย 3 วัน
3 วัน 24 ชั่วโมง
24ชั่วโมง เอ้ยต้องเรียก24ชั่วโมงว่า1วัน
3 วัน
3วันอีก2วันสุดท้ายขอให้ได้แหละ
24 ชั่วโมง
ไอ้กล่องหมดถุง
กล่องสุดท้ายนะครับเอาไปแรปเปอร์3วันโอเคได้ยากจริงนะครับ
ยากจัดประหลัดบอก แต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าทุกคนว่าเราจะไม่ได้ถาวรจะเป็นอะไรไปเรามีซองนี่อยู่แล้ว
โอเค เอาชุดซานต้าไปเล่น หมุนแรงหน่อยนะครับกับซองควง
กับซองพวง คามุย คามุยกระโดดลง กระโดดลงมาก็เจอลูกซองควงเลย ซองควงมาทุกคนซองควงมาแล้ว เฮ้ยมีคน เล่น VDS แตกหนึ่ง แตกกัน เป็นยังไง โอ้สกายยิงไป ต่อนั่นเนี่ยถึงขั้นมันตั้งให้โวให้ สกามันเจ็บขนาดนั้นเลยถึงขั้นเอ้ย หัวแตกไปดิโอ้โห
โอเคเรียบร้อยเข้าชุดได้ นี่นะครับชุดจอมพล ซานต้านะครับ
ครับผมว่าจะไม่มีใครมายิงนะ
ก็เท่อยู่นะครับ
ขมุย ไม่มีคน จะตาย มันน่าจะตายนะมันเมื่อกี้มันน่าจะจุกอะ เฮ้ยแล้วมันยิงหาใครอะ มันยิงเรียกคนเหรอ เฮ้ยเหมือนไอ้นี่มันยิงเรียกคนแฮะ แตกไปดิ ชึบ เฮ้ยน่ามีคน โอ้โหมันเกือบตายทุกคน ห้าโดนหัวไป ไปหัว ไม่ตัวหนึ่งทุกคน ตาย ตายไปหนึ่ง ตาย
ของคนผู้หญิงคนเดียวเหรอ
ใช่ บอกเลยถ้ามันยิงมามันเราก็ โอ้โหมันจะตาย ไอวอดันเลย ไม่มีอะไรจะเสียแล้วดัน อันไดโอสองชั้นไปเลย ปุ๊บ รีบแบบนี้เลย
มันมีปืนอะไร
ซองควงเหมือนเราเลย ซองม่วงเหมือนเราเลย เฮ้ย แตกไป อ้าวนั่นไงมีคนบวกแล้วยังพูดยังไม่ขาดคำ เราดักวงมาดีกว่าทุกคน ถ้ามันเข้ามามันยังไงก็ตายเฮ้ยนั่นไง ตายแล้วนะแบบนั้นน่ะ วิสองคนนั้นน่ะสองคน เฮ้ยมีคนที่สมัยด้วย เฮ้ย เฮ้ยตัวโอ้โหมันล้าคิวทุกคน เฮ้ยมีตัวเข้าอะไรบ้านดักมา เมื่อไหร่ไอตัวนั้นมันทำเอ้ยเนี่ย ดาวไปหนึ่ง โอ้โหบนก็มา โอ้โห มาตั้งเยอะมาดิมาดิ
มันตาย
อุ้ยโอ้โห เอาตรงนั้น อีกตัวนึงมันอยู่ไหนนะเฮ้ย แต่เราลืมไปว่าด้านล่างมี ด้านล่างเมื่อกี้มันมีหนึ่งตัว ยังไงมันก็ต้องบวกกัน
ไปไหนแล้ว
มันน่าจะหนีเลย
อืม
โอ้โหเมื่อกี้รู้ก็จะไม่รอด
เออมันก่อนมันวง มันดักไปดักวง ดักไอ้ของตัวล่างเลยดักของตัวล่าง
เฮ้ย ไอ้นั่นไงไอ้ตัว ชุดนางรำไอ้ตัวนั้นไง
เราเสียดักมัน
แตกสอง เอ้ยเข้าวงก่อนดีกว่าเดี๋ยวโดนดักวง โอ้โหเฮ้ยไปหลังเข้า แตกไป10 คิวครบ
วิ่งเนินไปวิ่งเนินไปเนินไป เออมันอยู่นอกวงนี่หว่าวิ่งขึ้นวง
ไอ้วัวเราเยอะ ไอ้ตัวสไนเมื่อกี้มันไม่น่าจะมีไอ้วัวนะถ้ามันมีไอ้วัวนี่มันล่อไปแล้ว มันใช้ปืนอะไรนะมันใช้ คู่กับซองคงกระบอกเลย เฮ้ย คู่สองตัว มาหนึ่ง อุ้ยหลังเข้า เฮ้ยมันอยู่ไหนอะโอ้โหบน
ล่าง ลองมา
โอ้ยเราอยู่แล้วคือเราอยู่ตรงกลางซะด้วย ตั้ง เฮ้ยมันอยู่นอกวง โอ้บนรถ
รอดเฉยเลย
มีตัวดักวง เฮ้ยบนมันน่าจะโดนวงกินเนาะไหน อุ้ยมันดักวงเรานั่นน่ะ ไอโวเราก็กำลังจะหมดซะด้วย ดันก่อน ถ้าเราจัดการตัวด้านหน้าไม่ได้เนี่ย อุ้ยมันจะตายนะไอตัวนั้นน่ะ ดาวนึง แตกไปดิมันแตกไปมันเสียเพื่อนไปหนึ่งคน
สามตัวนะสามตัวท้าย โดนเลย ในบ้าน เครื่องมือในบ้าน
มันอยู่ด้านหน้าแล้วมั้ง ผมไม่ได้อยู่มุมนี้ เฮ้ย อุ้ยโอ้โหมันดักเรา แตกไปดี โอ้โหมันอยู่ในโคโน่14 คิวแล้วทุกคน damage 5,000
ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับสำหรับ
ชุดจอมพลซานต้านะครับ
ชุดแซ นต้านะครับ
จอมพลซานต้าก็สวยอยู่นะครับ
ผมชอบชุดกับหนวดนั้นนะครับทุกคนก็ถือว่าเท่อยู่นะทุกคน
สนใจก็ลองไปสุ่มดูได้นะครับช่วงนี้ลดราคานะครับ
นะครับ
โอเค ถ้าชอบก็กด
ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ